ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยนะฮะไปจนถึง สิบสอง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ชาวลัคนาราศีกรกฎจะได้อิทธิพลของดาวพระเสาร์ เนี่ยยกย้ายเข้าไปอยู่ในราศีมีนนะฮะไปอยู่ตรงนี้ไปสองปีครึ่ง ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนที่เจ็ดและแปด คือตามพระเวทเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนที่แปดด้วยของไทยเป็นเจ็ดนะฮะแต่ว่าราศีมีนเนี่ยนะครับคือภพที่เก้าของราศีกรกฎภพเกี่ยวกับวาสนาผู้ใหญ่ ความเชื่อการเรียนรู้และเส้นทางชีวิตระยะยาวเพราะฉะนั้นมันจะบอกว่านะครับในช่วงเวลานี้นะครับมันมี keyword คือคู่คนสำคัญ partner หุ้นส่วนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียต่างเพศก็ได้ ผสมกับการเปลี่ยนแปลงใหญ่จะเข้ามากำหนดชีวิต ทิศทางชีวิตและวาสนาของคุณ นี่คือดวงที่ชีวิตกรกฎจะเปลี่ยนเพราะคนก็ได้และเปลี่ยนเพื่ออนาคต ชาวราศีกรกฎช่วงนี้คือเส้นทางชีวิตที่เปลี่ยน เส้นทางชีวิตเปลี่ยนเพราะบทเรียนจากคนก็ได้ ฉะนั้นไม่ใช่ดวงสบายแต่เป็นดวงที่ทำให้กรกฎโตทางความคิด เปลี่ยนมุมมองชีวิตนะฮะเลิกยึดติดกับความสัมพันธ์เดิมๆแล้วไปสู่ทางที่มั่นคงกว่า ผลดีนะครับหนึ่งวาสนาและทิศทางชีวิตชัดขึ้นจริง เพราะเสาไปอยู่ภพสุภะ คุณจะเริ่มรู้ว่าชีวิตควรไปทางไหน ความคิดโตขึ้นไม่ ฝันลอย เลือกทางชีวิตแบบมีเหตุผลสนใจการเรียนรู้ระยะยาวการอบรมและวิชาชีพมีโอกาส จากต่างถิ่นต่างระบบต่างแนวคิด กรกฎจะรู้สึกว่าชีวิตกูไม่อยากวนลูปแบบเดิม อีกแล้ว สองนะครับผู้ใหญ่ครู mentor เข้ามาจริงจังคือในช่วงนี้พระเสาร์ให้ผลแบบครูชีวิต นะฮะคุณจะได้ผู้ใหญ่ที่จริงจังมาตรฐานสูงได้คำแนะนำที่ตรงแต่แรงนะฮะคนที่เข้ามาอาจไม่ใจดีแต่พาไปถูกทาง เหมาะกับการองค์กรใหญ่งานราชการงานระบบเป็นวาสนาที่มาแบบสอนจริงไม่ปลอบในช่วงเวลานี้จะได้ความเจริญจากต่างเพศจากเพศตรงข้ามจะเกิดขึ้นก็ได้จากหุ้นส่วน partner หรือต่างเพศเพศตรงข้ามก็ได้ ความสัมพันธ์ถ้าผ่านจะมั่นคงมากนะเพราะเสาเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยคู่รักหุ้นส่วนที่ไปต่อได้จะจริงจังขึ้นหรือ partner คู่ธุรกิจต่างๆที่ไปต่อได้จะนำความเจริญเข้ามา ความสัมพันธ์จะมีเป้าหมายระยะยาวคู่ที่ผ่านบททดสอบนี้จะอยู่ยาวไม่ว่าจะเป็นคู่ครองคู่ค้าคู่ขายคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหรือต่างเพศผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกิจกรรมเป็นกลุ่มเป็นทีม ดังนั้นความรักของกรกฎจากผูกพันด้วยใจจะเป็นผูกพันด้วยความรับผิดชอบ คือบางคนโสดก็จะเจอใครบางคนเข้ามาแล้วนำความเจริญบางอย่างมาด้วย การเติบโตภายในใจแข็งแรงขึ้นไม่หวั่นง่ายไม่หวั่นไหวง่ายรู้จักขอบเขตไม่แบกทุกคนเหมือนเดิมเลือกแบกเฉพาะสิ่งที่ควรแบกผลร้ายนะครับหนึ่งความสัมพันธ์ที่ไม่มั่นคงจะถูกทดสอบหนัก นะฮะ คนรักหุ้นส่วนที่ไม่ชัดจะห่างหรือจบก็สองปีนี้ นะความสัมพันธ์ที่ฝืนจะเหนื่อยมากฉะนั้นจะมีการตัดสินใจยากเกี่ยวกับคนสำคัญ เสาจะถามกรกฎว่าจะไปต่อแบบไหนและกับใคร สองนะครับความเชื่อเดิมๆพัง เพื่อให้โต สิ่งที่เคยเชื่ออาจไม่จริง ความหวังลอยๆจะถูกทดสอบอุดมคติที่ไม่สอดคล้องความจริงจะพัง เจ็บ แต่จำเป็นเพื่อให้ชีวิตไปไกลกว่าเดิม นะฮะ สามการเปลี่ยนแปลงใหญ่แบบเลี่ยงไม่ได้จะเกิดขึ้น บางคนจะเปลี่ยนทิศชีวิตเปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยน mindset เปลี่ยนชุดความรู้เปลี่ยนกรอบการตัดสินใจเปลี่ยนความสัมพันธ์บางคนเปลี่ยนงานเพราะมุมมองชีวิตเปลี่ยนสี่ภาวะโดดเดี่ยวทางใจรู้สึกว่าคนรอบตัวไม่เข้าใจต้องตัดสินใจคนเดียวแบกเรื่องสำคัญไว้คนเดียว แต่สิ่งนี้จะทำให้กรกฎเข้มแข็งจากข้างใน เพราะนั้นนะครับในช่วงเวลานี้นะครับคู่พาไปไกลหรือพาไปเรียนรู้ ความสัมพันธ์กำหนดทิศชีวิต พบคู่จากต่างถิ่นต่างแนวคิด วิกฤตเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความเชื่อเปลี่ยนเส้นทางเจ็บครั้งเดียวแต่ยกระดับชีวิต วิธีการใช้ดวงช่วงนี้ให้ชนะเสา กรกฎควรทำห้าข้อนี้หนึ่งยอมรับการเปลี่ยนแปลงอย่าฝืนสองเลือกคบคนที่พาไปข้างหน้าสามฟังคำเตือนจากผู้ใหญ่สี่ลงทุนกับการเรียนรู้ระยะยาวนะฮะ ห้าแยกความสงสารออกจากความรับผิดชอบฉะนั้นตั้งแต่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไปจนถึง สิบสอง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สำหรับราศีกรกฎคือช่วงเสาร์เข้าสุภะวาสนาจะมาจากบทเรียนคนเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนถ้าผ่านได้เส้นทางชีวิตจะมั่นคงกว่าเดิมนี่ไม่ใช่ดวงเบาแต่เป็นดวงที่ถ้าอดทนชีวิตจะยกระดับความคิดและอนาคตเหมาะศึกษาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆพัฒนาตัวเองนะครับน่าจะเกิดผลดีกับดวงชะตาชาวกรกฎนะฮะช่วงครึ่งปีแรกนี้อิทธิพลของดาวพฤหัสที่เป็นวินาศกำลังวังชาในชีวิตอาจจะตกต่ำอยู่ พอสามสิบเอ็ดพฤษภาปีนี้ไปจนถึงตุลาปีนี้มันเป็นช่วงจังหวะทองของปีที่ดาวพฤหัสบดีทับดวงชะตาบางคนที่คบมาหากันยาวนานอาจจะลงล็อกกันนะฮะหรือบางคนจะเจอคู่นะพบรักเกิดขึ้นในดวงชะตานะเกิดความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นในช่วงสามสิบเอ็ดพฤษภาจนถึงตุลาคมของปีนี้นี่คือจังหวะเด่นๆเรื่องราวสุภเคราะห์สุภโชคสุภชัยจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ก่อนจะจบคลิปนี้ผมอยากให้คุณหยุดฟังตรงนี้สักนิดนะฮะ เพราะสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้อาจไม่สบายใจแต่เป็นความจริงของคนจำนวนมากในยุคนี้ คุณเคยรู้สึกไหมแบบนี้ เรียนมาเยอะทำงานหนักพัฒนาตัวเองตลอดใช้ เอ ไอ เป็น อ่านหนังสือการเงินก็ไม่ใช่น้อยนะครับแต่ชีวิตกลับยังไม่ชัดว่าควรไปทางไหนจริงๆหลายคนในยุคนี้นะครับไม่ได้จนเพราะไม่เก่งแต่จนเพราะเก่งหลายอย่างแต่ไม่รู้ว่าอะไรคือตัวเองจริงๆคุณเห็นคนอื่นเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนทางรายได้พุ่งคุณก็ลองทำตามแต่พอถึงคุณมันไม่เหมือนเขาเลยทั้งเหนื่อยทั้งฝืนและสุดท้ายก็กลับมาจุดเดิม นี่ไม่ใช่เพราะคุณช้าไม่ใช่เพราะคุณไม่พยายามและไม่ใช่เพราะดวงไม่ดี แต่เพราะคุณกำลังใช้แผนชีวิตและสูตรการตัดสินใจของคนอื่น ทั้งที่นิสัยจังหวะชีวิตพลังชีวิตและรูปแบบความคิดที่ไม่เหมือนเขาเลยแม้แต่นิดเดียว ในโลกที่ เอ ไอ ทำได้แทบทุกอย่าง คนจำนวนมากกำลังเจอแผลเดียวกันคือฉันยังมีคุณค่าอะไร ที่โลกนี้ต้องการจริงๆ ยิ่ง เอ ไอ เก่งขึ้น คนยิ่งสับสนกับตัวเองมากขึ้น และไม่มีใครเคยสอนว่ามนุษย์ควรเข้าใจตัวเองเพื่อออกแบบชีวิตในโลกที่เปลี่ยนเร็วขนาดนี้ยังไง ฉะนั้นนะครับตรงนี้แหละครับที่โหราศาสตร์เป็นศาสตร์โบราณที่มีมากว่า ห้าพัน ปี ตั้งแต่ยุคบาบิโลน ที่ยังไม่หายไปจากโลกใบนี้ โหราศาสตร์ไม่ใช่เรื่องงมงายแต่กลายเป็นเครื่องมือไม่ใช่เพื่อทำนายว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่เพื่อช่วยให้คุณรู้ว่าคุณเป็นคนแบบไหนจริงๆ คุณตัดสินใจพลาดซ้ำๆเพราะอะไร คุณเหมาะกับงานรายได้หรือบทบาทแบบไหน และควรหยุดฝืนชีวิตตรงไหนนักจิตวิเคราะห์นักจิตวิทยาระดับโลกอย่างคาร์ล จุงนะครับ เขาเคยอธิบายว่ามนุษย์ทุกคนมีรูปแบบซ้ำของพฤติกรรมที่ทำให้ชีวิตวนลูปถ้าไม่รู้ตัวโหราศาสตร์ที่ผมสอนคือการเอาแผนที่นั้นมาทำให้คุณเห็นตัวเองชัดขึ้น เพราะนั้นนะครับคอร์สโหราศาสตร์ประยุกต์ไม่ได้สอนให้คุณเชื่อไม่ได้สอนให้คุณรอดวง และไม่สอนให้คุณกลัวอนาคตแต่สอนให้คุณเข้าใจตัวเองเป็นระบบแล้วใช้ความเข้าใจนั้นออกแบบชีวิต งานและรายได้ที่ไม่ฝืนตัวเองหมายถึงคุณเมื่อเข้าใจดวงคุณก็สามารถเข้าใจแพทเทิร์นชีวิตคุณได้ นะฮะ คอร์สนี้มีผู้เรียนกว่าสองร้อยแปดสิบกว่าท่านแล้วนะครับเช่น อย่างมีคุณหมอคนหนึ่งเขาเอาความรู้ นะที่เรียนโหราศาสตร์เนี่ยนะฮะเขาไม่ได้เอาไปนั่งดูดวงคนอื่นเขาไม่ได้ไปเป็นหมอดูเขาเอาความรู้ไปวางแผนลงทุนเลือกจังหวะให้เหมาะกับตัวเองจนสร้างรายได้เจ็ดหลัก นะฮะยังมีคนทำงานประจำเขาเริ่มดูดวงให้เพื่อนร่วมงานเล่นๆนะเขาก็เลิกงานเขาก็ศึกษานะครับแล้วก็เอาไปดูให้เพื่อนเล่นๆเหมือนกันฝึกซ้อมพอมันแม่นและอธิบายเป็นระบบเนี่ยนะฮะเขาคิดค่าดูเพียงสองเก้าเก้าสุดท้ายรายได้จากการดูดวงมากกว่าเงินเดือนประจำ เดือนละ สามสี่ หมื่นนะครับเพราะนั้นยังมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเขา อยู่ต่างประเทศนะฮะเขาเลี้ยงลูกนะครับแล้วก็มีสามีอยู่ต่างประเทศ เขาเอาเวลาว่างจากการดูเลี้ยงเลี้ยงลูกเนี่ยมาดูคลิปวิดีโอที่ผมทำไว้เนี่ยเป็นตอนๆเนี่ยนะครับผ่านไป ปีหนึ่งอะนะครับรายได้เขาอะ เขาดูแบบเริ่มดูสามร้อยห้าสิบอะนะฮะผ่านไปเนี่ยมันปากต่อปากอะพอดูให้เพื่อนให้ญาติให้แฟนมันแม่นเขาปากต่อปากเขาเริ่มเก็บค่าดูรายได้หลักแสนต่อเดือนนะครับเพราะนั้นคนเหล่านี้ไม่ได้เปลี่ยนเพราะดวงดีขึ้นแต่เปลี่ยนเพราะเขาเข้าใจตัวเองมากขึ้นและเริ่มใช้ชีวิตผิดแบบ ผมเนี่ยเริ่มศึกษาโหราศาสตร์ตั้งแต่อายุสิบสองผ่านการดูดวงจริงมาตั้งแต่เด็กเนี่ยดูเล่นรวมดูเล่นๆทั้งมืออาชีพด้วยเนี่ยกว่าหมื่นดวงชะตาและสิ่งนั้นผมมั่นใจที่สุดคือคนมันไม่ได้พังเพราะดวงแต่พังเพราะไม่รู้ว่าควรใช้ชีวิตแบบไหน นั้นถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตยังไม่ชัดงานยังไม่ใช่รายได้ยังไม่ลงตัวและไม่อยากฝืนโลก เอ ไอ ไปตลอดชีวิต คุณเอาความรู้โหราศาสตร์เนี่ยเอาไปวางแผนชีวิตใหม่ นะครับอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญของคุณนะครับ รายละเอียดทักไปหาแอดมินเลยบอกว่าโหราศาสตร์ประยุกต์ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจเรียนหรือไม่เรียนนะผมอยากจะฝากประโยคเดียวว่าในโลกที่ เอ ไอ เก่งขึ้นทุกวัน มีหลายอาชีพที่จะหายไปจำนวนมากคนที่รอดคือคนที่รู้จักตัวเองก่อนใคร เพราะนั้น นำศาสตร์นี้สิครับไปรู้จักตัวเองเรียนรู้ด้วยตัวเองไม่ต้องให้หมอดูให้โหรคนอื่นทำนายคุณเมื่อคุณรู้หลักการทายนะครับแล้วเอาไปพัฒนาต่อยอด ได้แม่นยำกว่าผมแน่นอนข้อนี้ผมปูพื้นฐานไม่ให้คุณหลงทางแต่ก่อนผมศึกษาโหราศาสตร์มาหลายแขนงแล้วมันมีช่วงหนึ่งที่ผมศึกษาอ่านตำราแล้วมันหลงทางก็มี นะฮะแต่ผมโชคดีที่ได้ดูดวงจำนวนมากและศึกษามาเทียบข้ามแขนงโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ภารตะโหราศาสตร์ยูเรเนียนผมไม่ได้ต้องการที่จะเป็นหมอดูนะ แต่ผมต้องการรู้อนาคตตัวเองและผู้อื่นทำให้ผมต้องศึกษามาจนถึงปัจจุบันฉะนั้นข้อนี้ บางคนเขาบอกว่าข้อนี้เนื้อหาแน่นมากผมพัฒนาต่อยอดได้ ต่างๆได้มากมายมีแค่ตัวกับอินเทอร์เน็ตก็เรียนได้เรียนทั่วโลกค่าเข้าสมัครสมาชิกหนึ่งปีนะ อยู่ในเนี้ยได้หนึ่งปีคุณดูซ้ำตลอดนะครับ เพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทมีจำนวนจำกัดจากปกติบางคนเขาเสียมา สามหมื่น เลยนะคอร์สเนี้ย นั้นเป็นตอนตอนเป็นสั้นๆผมพาคุณเรียนแบบโลกยุคใหม่ผมก็แนะนำใหม่ๆไม่ต้องไปนั่งคำนวณไม่ต้องไป อะไรมากมายนะฮะคุณก็แค่ดูเป็นตอนๆตามวิดีโอ ไม่เข้าใจตรงไหนก็พิมพ์ถามใต้วิดีโอผมก็ไปตอบให้ นะครับ นะก็เรียนง่ายๆนะครับด้วยตัวเองนะครับนะก็ เรียนกับผมเป็นผู้มีประสบการณ์นะฮะผ่านเคสจำนวนมาก นะครับและคุณเนี่ย จะต่อยอดได้ลึกมากนะครับสำหรับคอร์สนี้